สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.นะครับ ทาง Bangkok TV ครับ มาพบกันเช่นเดิมเรื่องราวที่ทางคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับ จะมาเป็นผู้นำเสนอให้ทุกท่านเนี่ยได้ทราบกันว่ามีข้อเสนออะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการปรับการเปลี่ยนกฎหมาย ให้สอดคล้องให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ให้เหมาะสมกับบริบทของสังคมในปัจจุบันนะครับ ก็มีคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหลายท่านครับที่ได้มาร่วมนำเสนอกันแล้วก็หลายเรื่องเช่นเดียวกัน วันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วครับ ได้คุยกับท่านอาจารย์บรรเจิดสิงคเนติ เกี่ยวกับเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับ เรื่องของการให้บทบาทของท้องถิ่นเข้ามามีส่วนในการกำหนดทิศทางของตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม อาจารย์ใช้คำว่าเรื่องของรัฐบาลส่วนท้องถิ่นจริงๆนะครับ ไม่ใช่ราชการส่วนท้องถิ่นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คปก.ก็เข้าไปมีบทบาทครับในการ ดึงการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อกำหนดนะครับ เพื่อนำมาสู่การร่างกฎหมายที่อาจจะเสนอต่อไปในอนาคตเกี่ยวกับการกระจายท้องถิ่น จากครั้งที่แล้วอาจารย์ทิ้งไว้คำหนึ่งน่าสนใจนะครับ คือเรื่องของจังหวัดจัดการตนเอง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันกับคำนี้แหละครับ เราเคยได้ยินคำว่าผู้ว่า ซี อี โอ ในอดีตมันคือเรื่องเดียวกันไหม เรื่องของจังหวัดจัดการตัวเอง นิยามคืออย่างไร กลไกรูปแบบวิธีการนะครับ เช่นเดิมครับ ได้รับเกียรติจากทางท่าน ศาสตราจารย์ดรบรรเจิดสิงคเนติ กรรมการปฏิรูปกฎหมายให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราเช่นเดิมในวันนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ อาจารย์ คราวนี้มามาได้ยินคำว่าจังหวัดจัดการตนเองครับอาจารย์
ครับ
อันอันนี้คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายอำนาจอย่างที่อาจารย์เคยพูดไว้ไหมครับ
ครับ เอ่อ ต้องต้องเรียนว่าจังหวัดจัดการตนเองเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ครับ
นะครับ ถามว่าปรากฏการณ์นี้เกิดมาจากอะไรปรากฏการณ์นี้ก็เกิดมาจากว่า เขาไม่อยากจะไปแก้ปัญหากฎหมาย ของท้องถิ่นที่เป็นอยู่วันนี้
ครับ
อบต.ก็ดีอบจ.ก็ดีเทศบาลก็ดีนะครับเขาไม่อยากไปปะผุง่ายๆพูดง่ายๆ
อืมอืม
เขาอยากจะมายกเครื่องใหม่เลย
ครับ
นะครับ แล้วอันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลของท้องถิ่นโดยแท้ นะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดเรื่องจังหวัดจัดการตนเองมันคือแนวความคิดในทางพื้นที่ที่ต้องการกำหนด อนาคตของตนเองนะครับในรูปของการปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างแท้จริง
ครับ
นะครับแต่ว่า อย่างที่ผมได้เรียนไปครั้งที่แล้วว่าถ้าไปคิดในกรอบเดิมอบตอบจเทศบาลโอ้โหมันมีโครงข่ายยึดโยงเยอะแยะมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืมครับครับ
แทนที่จะไปปะผูกตรงนั้นก็ยกเครื่องใหม่แล้วก็เรียกมันว่าจังหวัดจัดการตนเองนะครับอันนี้ก็บอกว่าความจริงอันนี้ก็ต้องเรียนว่ามันเป็น
ครับ
ประเด็นที่มันเกิดจากพื้นที่ที่รู้สึกอึดอัดผมเรียนว่าแนวความคิดนี่มาอย่างไรนี่นะครับ ฐานของแนวความคิดเรื่องจังหวัดจัดการตัวเองมันมาจากหลายแนวความคิด
ครับ
มันมาจากแนวคิดศิลปะวัฒนธรรมมาจากแนวความคิดในการกำหนดตนเองในพื้นที่มาจากแนวความคิดที่อยากจะกำหนดวิถีนะครับผังชีวิตของจังหวัดเองเพราะมันมาจากหลายมิติมากผมยกตัวอย่าง
ครับ
เชียงใหม่เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามว่าอยู่ๆทำไมไนท์ซาฟารีต้องมาที่นี้
อืม
ทำไมอะไรต่างๆนี้ต้องลงมาที่พื้นที่เขาทั้งที่พื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
ที่มีความโดดเด่นในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมแต่ว่าวันดีคืนดีเดี๋ยวมีโครงการจากส่วนกลางมาเดี๋ยวโครงการพืชสวนโลกมาเดี๋ยวโครงการนั้นมาถามว่าคนในพื้นที่เขาต้องการหรือไม่
ครับ
คนในพื้นที่ไม่มีส่วนในการที่จะตอบประเด็นต่างๆเหล่านี้แต่ว่าเป็นความต้องการของส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้แหละครับคือฐานความคิดสำคัญว่าเขาเองอยากจะกำหนดวิถีชีวิตในจังหวัดของเขาเอง
ครับ
นะครับ ผมยกตัวอย่างคนอำนาจเจริญ นะครับเขาก็ทำธรรมนูญของคนอำนาจเจริญ
อืมอืม
เขาบอกว่าเขาอยากจะมีผังเมืองซึ่งเป็นผังชีวิตของเขาแบบนี้
ครับ
สถานบริการเขาไม่อยากจะให้อยู่ในโซนอย่างนี้หรอกครับ ตรงนี้เป็นเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองของเขาเขาโซนตรงนี้อยากให้เป็นโซนวัฒนธรรมโซนศาสนานะครับสถานบริการควรจะอันนี้แหละครับคือการต้องการการกำหนดวิถีชีวิตของตนเองนะครับของพื้นที่ต่างๆเพราะฉะนั้นฐานคิดเหล่านี้นี่เองครับมันจึงเป็นฐานคิดที่นำมาสู่แนวความคิดในเรื่องจังหวัดจัดการตนเอง
ครับ อืมอืม
ท้ายที่สุดมันคืออะไรครับท้ายที่สุดมันก็คือแนวความคิดเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะประเด็นต่างๆเหล่านี้ มันไม่ใช่ประเด็นความอยู่ความเป็นความไปของส่วนกลาง
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของคนในพื้นที่ แต่ในวันนี้เนี่ยเขาไม่มีหรอกครับมันขึ้นอยู่กับส่วนกลางจะจัดนะครับส่วนกลางจะมีครม.สัญจรไปภูมิภาคเมื่อไหร่
อืมอืมครับครับ
งบจะลงไปอะไรโครงการอะไรเพราะฉะนั้น อันนี้แหละครับคือพื้นฐานของจังหวัดจัดการตนเองซึ่งผมเรียนว่าไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของ ผู้ว่า ซี อี โอ อย่างที่ว่านะครับไม่ใช่เหตุผลก็เพราะอย่างนี้ครับ
ครับไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ผู้ว่า ซี อี โอ นั้นถือว่าเขาเป็นมือไม้ของส่วนกลาง
อ๋อครับ
มือไม้ของส่วนกลาง
ครับ
เพราะฉะนั้นการมือไม้ของส่วนกลางนี่เวลาเขาตอบโจทย์เขาตอบผู้บังคับบัญชาเขาครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างวันนี้ถามว่าผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากไหนผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการแต่งตั้งของส่วนกลางมาจากการแต่งตั้งของกระทรวงมหาดไทยถามว่าระหว่างโจทย์ของชาวบ้านกับโจทย์ของผู้บังคับบัญชาไหนสำคัญกว่าแน่นอนผู้บัญชาเป็นคนเลื่อนเลื่อนชั้นเขาแต่ว่า
อืมอืมอืมก็ต้อง กราบกราบใช่
เรื่องจังหวัดจัดการตนเองนั้น ผู้บริหารก็ดีสภาก็ดีอะไรต่างๆดีมาจากการกำหนดของประชาชนในพื้นที่
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าพื้นฐานตรงนี้จะมีความแตกต่างนะครับ
ครับ อ๋อคือหมายหมายถึงกำหนดแล้วก็จัดการโดยคนในพื้นที่หมายตำแหน่งผู้ว่าด้วยใช่ไหมครับอาจารย์อ๋ออ๋ออ๋อ
ถูกต้องด้วยด้วยครับทีนี้ มันก็คงมีประเด็นที่ จะต้องไปดูในทางกฎหมายว่าแล้วคนจากส่วนกลางจะเข้ามากำกับดูแลนั้นจะเป็นอย่างไรจะมีอยู่หรือไม่มีอยู่หรือมันจะเป็นแค่ส่วนกลางกับ
ครับ ครับ
จังหวัดเลยสัมพันธ์กันแล้วส่วนภูมิภาคจะมีอยู่หรือไม่อย่างไร
อืมอืม ครับ
ประเด็นพวกนี้ครับเป็นประเด็นในทางกฎหมายที่จะต้องไปดูให้มันสอดคล้องกับบริบทของแต่ละประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ผมผมเรียนอาจจะมีโมเดลให้เห็นสัก ที่ชัดเจนสองโมเดลนะครับ โมเดลแรกนั้นเป็นโมเดลของจังหวัดจัดการตนเองแบบญี่ปุ่น
ครับ
เขาไม่มี ไม่มีส่วนกลางมากำกับอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างจำกัดจังหวัดกับส่วนกลางเลย
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโมเดลแบบฝรั่งเศสนั้นนะครับเขามีจังหวัดเขายังมีตัวผู้ว่าที่มาจากส่วนกลางนี้มาช่วยดูอยู่
อืม
แล้วก็มีส่วนกลางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็มีโมเดลอยู่หลายโมเดลซึ่ง
ครับ
แน่นอนในแง่ของการปฏิรูปกฎหมายนั้นก็จะต้องดูว่าถ้าเราจะออกแบบจังหวัดจัดการตนเองวันนี้ผมเรียนนะครับว่าอย่างน้อยมีร่างกฎหมายอยู่ สี่ห้า ฉบับ
ครับ
ส่งเข้ามาที่คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับเช่น อของเชียงใหม่ก็ดีนะครับอำนาจเจริญก็ดีปัตตานีก็ดีกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีข้อเสนอนะครับมีร่างมาที่อยากจะปรับปรุงใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นร่างที่มาจากฐานของจังหวัดต่างๆมีหลายจังหวัดกำลังศึกษานะครับระยองกำลังศึกษาอยู่เพราะว่าอะไรครับผมเรียนประเด็นระยองนิดเดียวว่า
ครับ
ระยองวันนี้เนี่ยเขามีอยู่สามส่วนที่เป็นความเข้มแข็งคือมีอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับมีท่องเที่ยวนะครับมีเกษตร
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจังหวัดระยองวันนี้ก็ต้องหาคำตอบว่าเขาจะแก้ปัญหาอุตสาหกรรมอย่างไร นะครับการจะอยู่ร่วมกันระหว่างอุตสาหกรรมเกษตรท่องเที่ยวเนี่ยมันจะไปด้วยกันอย่างไร
ครับ
วันนี้ระยองได้มีการไปศึกษาวิจัยเพื่อที่จะ มีข้อเสนอเรื่องจังหวัดจัดการตนเองเหมือนกันในโมเดลของระยอง
ครับ
ถ้าเราดูตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าแต่ละจังหวัดมีพื้นฐานไม่เหมือนกันนะครับระยองมีจุดแข็งอยู่สามเรื่องนะครับเชียงใหม่มีจุดแข็งในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
อำนาจเจริญมีจุดแข็งอีกแบบหนึ่งปัตตานีอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้ หลายจังหวัดกำลังขับเคลื่อน ภูเก็ตก็กำลังคิดอยู่นะครับ
ครับ
ปราจีนบุรีขอนแก่นผมคิดว่าหลายจังหวัดนี่กำลังคิดเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับเพื่อที่เขาต้องการจะกำหนดความเป็นความไปในพื้นที่ของเขา
กำลังคิดในเรื่องเหล่านี้อยู่ ครับ
นะครับไม่ใช่ส่วนกลางเป็นคนมาชี้นิ้วสั่งการนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่เกี่ยวจังหวัดจัดการตนเองแล้วก็มีร่างกฎหมายนะครับ
ครับ
ต้องการไปรูปตอนนี้นะครับทำอย่างไรตอนนี้เรากำลัง ให้มีการศึกษาวิจัยนะครับเรื่องจังหวัดจัดการตนเองว่า ทิศทางของการผลักดันนั้นจะนะครับให้เป็นร่างกฎหมายเป็นจังหวัดจังหวัดไปหรือควรจะมีกฎหมายกลาง
ครับ ครับ
นะครับถ้าจะมีกฎหมายกลางนะครับกลไกกระบวนการควรจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับก็อยู่ระหว่างที่เราจะนำเสนอออกมาหลังจากที่เราได้เสนอเรื่องประมวลกฎหมายท้องถิ่นแล้ว
ครับ
ประเด็นต่อมาก็เป็นเรื่องนี้แหละครับที่คิดว่าจะต้องนำเสนอเรื่องจังหวัดจัดการตนเองอาจจะมีกฎหมายกลาง ของจังหวัดจัดการตนเองหรือจังหวัดใดต้องการกฎหมายเฉพาะของตน
ครับ
ก็ต้องเดินตามไปตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นแนวความคิดเบื้องต้นที่จังหวัดจัดการตนเองครับ
ครับคืออย่างนี้ครับอาจารย์พอเราได้ฟังจากที่อาจารย์พูดเนี่ยมันเหมือนบทบาทของส่วนกลางหรือรัฐบาลเนี่ย หายไปเลยนะครับคือมัน มันจะเป็นอย่างนั้นไหมครับอาจารย์หรือว่าอย่างถึงแม้จะมีรัฐบาลจัดการตนเองแต่ก็ต้องอิงนโยบายหรือเรื่องบางเรื่องจากส่วนกลางอยู่
ผมต้องเรียนว่าจังหวัดจัดการตนเองก็เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งนะต้องเรียนหลักก่อนนะว่าเป็นการปกครอง
ครับ ครับ
ส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องหลักๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องอำนาจของรัฐบาลส่วนกลางเช่นเรื่องนโยบายต่างประเทศเรื่องทางกฎหมายอาญาเรื่องของการเงินเรื่องอะไรภาษีอะไรไอ้พวกนี้มันแน่นอนเป็นเรื่องของส่วนกลาง
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องของการจัดการในพื้นที่ ประเด็นผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้คงยังต้องไปหาข้อยุติอยู่ว่าเราจะเอาโมเดลแบบญี่ปุ่น ที่เป็นส่วนกลางและก็ท้องถิ่นเลย
ครับ
หรือมีส่วนกลาง นะครับมีภูมิภาคเนี่ยมากำกับ
ครับ
แต่ว่าเป็นหน้าที่กำกับจริงๆนะเรื่องการบริหารจัดการเป็นเรื่องของท้องถิ่นเขานะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลแบบฝรั่งเศส
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็คงยังต้องหา ข้อสรุปในทางกฎหมายว่าประเด็นสำคัญคือผมคิดว่า บนเงื่อนไขในทางสังคมวิทยาของไทยโมเดลใดมันจะสอดคล้องกับระบบของเรามากกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ไปกระทบเชิงอำนาจ
อืมอืมใช่ใช่ครับ
ของกระทรวงมหาดไทยหรือส่วนกลางอย่างมากเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้ก็คงเป็นศิลปะในทางกฎหมายอย่างหนึ่งว่าจะทำอย่างไรให้ในความคิดนี้รับการยอมรับแล้วก็ไม่ถูกปฏิเสธนะครับซึ่ง ที่สำคัญผมก็ต้องเรียนว่า กฎหมายเป็นเพียงผลิตผลสุดท้ายของกระบวนการการเปลี่ยนแปลง
ครับ
สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือว่าพลังหรือเราเรียกว่า political power คือว่าพลังในทางการเมืองของประชาชนเป็นตัวชี้ขาดเบื้องต้น
ครับ
นะครับถ้าเรื่องนี้ประชาชนในพื้นที่ตื่นตัวกฎหมายมันเป็นโปรเซสสุดท้ายเท่านั้นเอง นะครับจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ไม่ใช่อยู่ที่กฎหมายนะ
อืมอืม ครับ
แต่อยู่ที่เจตจำนงของประชาชนในพื้นที่ว่าเขาต้องการนะครับอย่างไรต่อเรื่องของการปกครองในเชิงพื้นที่
ครับ
ถ้าเจตจำนงของประชาชน ต้องการอย่างนี้นักการเมืองแน่นอนก็ต้องฝืนเจตจำนงประชาชนไม่ได้กฎหมายจึงเป็นโปรเซสสุดท้ายที่ตามมาเท่านั้นเอง
ครับครับคืออย่างอาจารย์ยกตัวอย่างสองประเทศคือญี่ปุ่นและฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ ครับ
คือทั้งที่แบบมีส่วนภูมิภาคและส่วนไม่มีส่วนภูมิภาคก็คือ
ครับ
จากส่วนกลางแล้วก็มาส่วนท้องถิ่นเลยคือทั้งสองประเทศที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาถือว่าเขาทำได้ได้ดีและประสบความสำเร็จ
แน่นอนแน่นอนญี่ปุ่นนั้นประสบความสำเร็จอย่างที่ผมบอกว่า ญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนั้นสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาปฏิรูประบบการเมือง
ครับ
โดยคิดว่านะครับจะทำอย่างไรให้อำนาจรัฐส่วนกลางนั้น อ่อนอ่อนด้อยลงก็โดยการกระจายอำนาจต่างๆแต่ว่าท้ายที่สุดการกระจายอำนาจกลับทำให้เชิงพื้นที่นี่มีความเข้มแข็ง
อ่อนด้อยลงไป ครับ
ทำให้รัฐบาลไม่ต้องไปดูแลเรื่องประเด็นเชิงพื้นที่มากกลับทำให้รัฐบาลมี แนวความคิดหรือมี สามารถมาดูแลเรื่องใหญ่ๆได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นนี่ประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการกระจายอำนาจไปให้พื้นที่
ครับ อืม ครับ
นะครับรัฐบาลก็มาโฟกัสเรื่องเฉพาะใหญ่ๆเรื่องเศรษฐกิจเรื่องทิศทางนโยบายต่างประเทศอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนฝรั่งเศสนั้นเขาเป็นพัฒนาการยาวนานนะครับในเรื่องของการกระจายอำนาจต่างๆนะครับ แล้วก็ความจริงฝรั่งเศสก็เป็นแม่แบบหลายเรื่องนะครับเรื่องรูปแบบของรัฐบาลที่เขาปฏิรูป
อืม
นะครับการเมืองเขาเป็นระบบกึ่งประธานาธิบดีนะครับแล้วก็เรื่องของท้องถิ่นก็ต้องบอกว่าเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ผมต้องเรียนว่าประเทศฝรั่งเศสอาจจะคล้ายไทยในแง่ที่ว่าเป็นรัฐเดียวเหมือนกัน นะครับ เป็นรัฐเดียวแล้วก็มี ต้องบอกว่าวุฒิสภาของเขาเนี่ยมาจากท้องถิ่น
ครับ
วุฒิสภามาคานอำนาจกับรัฐบาลส่วนกลางนะครับโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือ การที่ทำให้ชนชั้นนำไม่ถูกผูกขาดอยู่ที่ส่วนกลางและฝ่ายการเมือง
ครับ
ให้องค์กรในเชิงพื้นที่เข้ามามีส่วนในการคานกับรัฐบาลส่วนกลางเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
อันนี้ก็คือมองเชื่อมโยงไปกับโครงสร้างสถาบันการเมือง
ครับ
นะครับผมก็คิดว่าเป็น
ครับ
ส่วนที่ทำให้ ส่วนพื้นที่นั้นได้เข้าไปมีส่วนในการคานกับส่วนกลางด้วยนะครับทำให้ดุลยภาพของอำนาจก็ก็ลงตัวมากขึ้นครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับพูดถึงว่าคือหลายคนอยู่ใน ระบบแบบนี้อยู่ในสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ดูเหมือนไม่ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไร
ครับ ครับ
อาจารย์มาเสนอให้มีเรื่องของ จังหวัดจัดการตัวเองเนี่ย
ครับครับ
ภาพที่จะเปลี่ยนไป จากวันนี้สังคมจะเปลี่ยนไปยังไงครับอาจารย์ถ้าเรื่องนี้ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและเข้มแข็ง
แน่นอน คนเชียงใหม่นะครับผมยกตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสงขลาวันนี้
ครับ
จะมีกระเช้าหรือไม่เนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องของท้องถิ่นที่เขาจะต้องมาดูนะครับเอ่อเขามาจัดการดูอะไรต่างๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกรอบกฎหมายใหญ่นี่ก็เป็นกรอบของส่วนกลางอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าในรายละเอียดมันจะทำอันนั้นหรือไม่ทำอันนั้น ความรู้สึกของคนในพื้นที่เขาก็มีเป็นปัจจัยสำคัญนะครับเขาอยากจะคงวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆของเขาไว้นะครับการที่จะมีโครงการที่มันไปกระทบกับวิถี เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ใช่ top down จากส่วนกลางลงไปแต่ว่าให้พื้นที่เนี่ยตรงนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเราให้คุณค่ากับคนในพื้นที่เราให้คุณค่ากับประเพณีวัฒนธรรมในพื้นที่
ครับ ครับ
เราให้คุณค่านะครับกับคนในพื้นที่ที่จะกำหนดนะครับ
อืม
แต่แน่นอนมันทำให้กระบวนการนะครับในการ top down ยากขึ้นหรือไม่ยากขึ้นแน่นอนแต่ว่าถ้าเรามองว่ารัฐบาลส่วนกลางก็ดูในมิติใหญ่ๆนะครับวันนี้โลกมัน
ครับ
globalization ความสัมพันธ์ในระดับอาเซียนจะทำอย่างไรนะครับในเรื่องการค้าระหว่างประเทศในเรื่องนโยบายต่างประเทศมันก็ไปโฟกัสในเรื่องที่มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องในเชิงพื้นที่
อืม
ก็เป็นเรื่องในพื้นที่ซึ่งมันไม่ใช่เรื่อง
ครับ
คอขาดบาดตายของส่วนกลาง
ครับ
ประเพณีวัฒนธรรมเขาจะนี่อย่างไรอะไรผังชีวิตเขาจะอย่างไร ก็เป็นเรื่องในพื้นที่
ครับ
นะครับ หรือในระยองเนี่ยนะครับ ต้องมองว่าระยองเนี่ยมันจะเป็นบาดแผลหรือไม่อย่างไรก็ตามเพราะว่านี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ ระยองวันนี้เนี่ยเขาสร้างรายได้ให้กับประเทศเจ็ดแสนล้าน
ครับ
แต่ว่าเงินที่ลงไปที่อบจประมาณสองพันกว่าล้านแต่เขาแก้ปัญหาไม่ได้ครับ เขาแก้ปัญหาไม่ได้เขาสร้าง
อืมอืม
จี ดี พี ให้ประเทศมากแต่ว่าปัญหาวันนี้ที่เกิดกับคนระยองคืออะไรครับ
ครับ
เป็นโรคมะเร็งเป็นโรคถุงลมอักเสบเป็นโรคอะไรต่างๆมากมายเลยครับแก้ปัญหาไม่ได้นะครับแก้ไม่ได้เพราะอะไรครับ ผลประโยชน์ที่มันลงในพื้นที่มันถูกดึงเข้าสู่ส่วนกลาง
ครับ
ถูกสูบไปที่นักลงทุนแต่ว่าปัญหาที่เกิดในพื้นที่ จึงเป็นปัญหาในทางสุขภาพของผู้คนปัญหาทิศทางการพัฒนาปัญหาอะไรตัวอย่างของมาบตาพุดนี่แหละครับมันเป็นประเด็นที่ท้องถิ่นเนี่ย เขาไม่พึงใจกับระบบการพัฒนาที่เป็นอยู่และนี่จะเป็นปัญหานะครับ
ครับ
โครงการแบบมาบตาพุดไปที่ใดก็ตามเขาก็จะหยิบยกกรณีมาบตาพุดเป็นตัวอย่างว่านี่คือทิศทางของการพัฒนาที่คนในพื้นที่ไม่มีส่วนในการกำหนดด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
มาบตาพุดจึงเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับ
ครับ คือภาพของม็อบทั้งหลายทั้งปิดถนนม็อบเกษตรกรต่อต้านเขื่อน
ครับ
ไม่เอาโรงงานถลุงเหล็ก
ครับ
ลดน้อยลงไปด้วยไหมครับอาจารย์
แน่นอนครับถ้าถ้าประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขามีส่วนในการกำหนดเนี่ยมันก็จะทำให้หลายเรื่องมัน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 ได้จบลงผมยกตัวอย่าง
ครับ
ในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ โรงงานถลุงเหล็กจะไปลงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยรายได้หลักที่มันจะตกตกกับพื้นที่นะครับ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องลงกับพื้นที่แต่ของเรามันตรงกันข้ามนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาส่วนกลาง
ส่วนกลาง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันตกกับพื้นที่เพราะฉะนั้น
ครับ
ประเด็นต่างๆเหล่านี้แหละครับมันคือข้อพิจารณาของคนในระดับพื้นที่ ที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเขาต้องมีส่วนในการกำหนดแน่นอนครับมันจะต้องเอามาคุยกันว่าข้อมูลเป็นอย่างไรส่วนได้ส่วนเสียเป็นอย่างไรคนในพื้นที่จะว่าอย่างไร
อืมอืม
ประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันจะได้มีการพูดคุยแต่ว่าถ้ามันเป็นระบบลงมาจากข้างบนเนี่ย
ครับ
มันไม่มีโอกาสได้พูดคุยครับเพราะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นที่นี้
ครับ
และนั่นแหละครับคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับคือถ้าเป็นส่วนกลางกำหนดมาคือยังไงก็ต้องเกิดจะคุยไปก็ไม่ไม่มีประโยชน์อืมครับคปก.ล่ะครับอาจารย์ตอนนี้คือเข้าไปช่วยในขั้นตอนไหนหรือมีส่วนร่วมยังไงแล้วตอนนี้ณณเวลานี้ครับอาจารย์
ก็แน่นอนก็ต้องเกิดที่นี่ถูกต้องครับถูกต้อง ครับในในเรื่องจังหวัดจัดการตนเองก็เป็น ตัวกฎหมายที่อยู่ในชุดของการกระจายอำนาจ
ครับ
นะครับและการมีส่วนร่วมของประชาชนเพราะฉะนั้น ร่างกฎหมายสี่ห้าฉบับที่เสนอมาที่คปก.วันนี้อย่างที่ผมได้เรียนเบื้องต้นว่า เราได้มีการศึกษาวิจัยว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นกฎหมายกลางหรือจะเป็นเป็นรายฉบับไป
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ระหว่างกระบวนการแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับเรื่องของกฎหมายคือความเข้าใจ
ครับ
ในเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับเป็นประเด็นที่มีความสำคัญเพราะว่า เเรื่องของจังหวัดจัดการตนเองนั้นมันมีจุดที่เซนซิทีฟหลายคนมองว่ามันจะไปกระทบกับหลักเรื่องของความเป็นรัฐเดี่ยวหรือไม่
อืม ครับ ครับ
ผมต้องเรียนว่าเรื่องเหล่านี้นะครับมันไม่ได้มีผลกระทบต่างๆนะครับมันเป็นเรื่องของ การปกครองส่วนท้องถิ่นเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับที่ผู้บริหารก็ดีนะครับสภาก็ดีซึ่งวันนี้มันมีอยู่แล้วล่ะครับอบตอบจประเด็นอยู่ที่ว่าเรามีผู้ว่าราชการเนี่ยเป็นคนกำกับในพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีจังหวัดจัดการตนเอง การกำกับในพื้นที่ของผู้ว่าเนี่ยจะลดน้อยถอยลงอย่างไร
อืม
จะกำกับดูแลจริงๆอย่างไรการบริหารจัดการนะครับการแบ่ง เรื่องภารกิจระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นจะเป็นอย่างไรพวกเหล่านี้มันจะเป็นประเด็นที่ต้องสร้างความชัดเจนซึ่ง แน่นอนกฎหมายในวันนี้เนี่ยนะครับสี่ห้าฉบับที่มาใน concept มันยังไม่ชัดเจนหรอกครับ
ครับ
ยังต้องอาศัยความชัดเจนในการทำงานทางวิชาการว่าภารกิจที่ว่าเนี่ยมันจะแค่ไหนเพียงใดอย่างไร
ครับ
นะครับ การกำกับของส่วนกลางจะมีหรือไม่มีถ้ามีมีแค่ไหนเพียงใดนะครับเรื่องของความอิสระเรื่องงบประมาณจะเป็นอย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมยังเป็นเรื่องเรื่องใหญ่อยู่พอสมควรที่จะต้องไปหาความชัดเจนครับ
อืม ครับ ครับคือตอนนี้ที่เสนอมาก็มีอย่างที่อาจารย์ว่าคือเชียงใหม่อำนาจเจริญปัตตานีกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับ ถ้าอย่างนั้นคือหมายความว่าตอนนี้หลายๆจังหวัดก็อาจจะมีส่วนร่วมด้วยการเสนอเข้ามา
ครับ
กำหนดแนวทางของตัวเองมาอย่างอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์พอจะมีความหวังว่ามันจะเกิดขึ้น
ครับ คือคือเอ่อเรื่องนี้ผมยกอย่างเชียงใหม่ก็คงไปขับเคลื่อนในเชียงใหม่เพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าชื่อแล้วก็เสนอกฎหมายมาที่ส่วนกลางอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องนี้ว่า
ครับ
ประเด็นมัน มันยังไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎหมายเป็นหลัก
ครับ
ประเด็นมันอยู่ที่ความเข้าใจและความเคลื่อนไหวของภาคประชาชน
ภาคประชาชน
ถ้าภาคประชาชนเคลื่อนไหวและคิดว่านี่คือทิศทางนะครับในการที่เขาจะเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการในระดับพื้นที่เนี่ย
ครับ
อันนี้ความเข้าใจนี่มันต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรแต่ว่าหลายจังหวัดผมเรียนว่าหลายจังหวัดได้ขับเคลื่อน ผ่านอะไรครับผ่านสพมคือสภาพัฒนาการเมือง
ครับ
นะครับ สภาพัฒนาการเมืองในชุดที่ผ่านมาก็มองประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก แล้วก็ได้มีการจัดเสวนาพูดคุยลงไปในพื้นที่หลายจังหวัด
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องนี้ ผมก็ยังคิดว่ายังเป็นหน่ออ่อนที่รอนะครับการเติบโตแตกกิ่งก้านออกไปนะครับในทางความคิดเนี่ยที่จะให้มีความชัดเจนขึ้นในส่วนของคปก.แน่นอนครับเราเราก็คงช่วยในเรื่องหลักความคิดนะครับว่า
ครับ
เรื่องนี้ถ้าออกเป็นแนวความคิดเป็นกฎหมาย มันจะออกมาในรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับ
ครับ
จะเป็นกฎหมายกลางหรือเป็นกฎหมายเฉพาะจังหวัดถ้าเป็นกฎหมายกลางหลักของมันควรจะเป็นอย่างไร
ครับ
เรื่องของงบประมาณการเงินการคลังการบริหารงานบุคคลเรื่องภารกิจนะครับเรื่องการความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางท้องถิ่นจะเป็นอย่างไร กระบวนการขั้นตอนที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นจังหวัดจัดการตนเองจะทำอย่างไรเช่น
ครับ
เราอาจจะบอกว่าจังหวัดใดก็ตามที่ถ้าประชาชนได้ลงประชามติ ให้เป็นจังหวัดจัดการตนเองอันนั้นแหละครับอาจจะเป็นกระบวนการเปลี่ยนผ่าน
อืมอืมอืม
ที่จะไปสู่เพราะว่าในรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเรื่องของการปกครองท้องถิ่นเป็นเรื่องเจตจำนงของประชาชนในพื้นที่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการให้จัดทำประชามติว่าจะใช้ระบบเดิมมีอบตอบจ เทศบาลมีผู้ว่า หรือจะให้เป็นจังหวัดจัดการตนเอง ให้
ครับ
ออกเสียงประชามติบอกข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆอันนี้ก็อาจจะเป็นกระบวนการเพราะฉะนั้น จังหวัดจัดการตัวเองก็เกิดเฉพาะพื้นที่ที่มีความพร้อม
ครับอ๋อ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 
แล้วค่อยๆเกิดขึ้นไปค่อยๆเกิดไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเกณฑ์ที่เรากำลังวางเป็นกลางๆอยู่ครับ
ครับ คือคือ คือคือไม่ใช่ว่าพอจะต้องทำก็ต้องพร้อมกันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยเป็นไปไม่ได้อืมอืม
ไม่ครับ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น
คือมันก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าอ่าควรรู้ว่าจังหวัดไหนพร้อมตัวเองพร้อมแค่ไหนนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเอาเอาเกณฑ์เรื่องงบประมาณเป็นไงเกณฑ์เรื่องภารกิจเกณฑ์เรื่องความพร้อมของบุคคลในพื้นที่เกณฑ์อะไรต่างๆพวกนี้เป็นเกณฑ์แล้วก็ท้ายสุดก็ให้ประชาชนลงประชามติ
ครับ อ๋อ
ว่าในจังหวัดนั้นนะครับว่าจะ ไปสู่จังหวัดจัดการเองหรือยังเป็นโครงสร้างแบบเดิมที่เป็นอยู่
ครับ
ถ้าจังหวัดใดประชาชนเสียงส่วนใหญ่นะครับบอกว่าอยากจะเป็นจังหวัดจัดการตัวเองอันนั้นแหละครับคือกระบวนการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
นะครับ
คือถ้าประชามติไม่ผ่านก็ก็เป็นแบบเดิม
ก็ก็เป็นแบบเดิมก็เป็นแบบเดิม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชน
ครับครับใช่ครับครับ
นะครับซึ่งก็สำคัญสำหรับกระบวนการ ที่จะดำเนินการต่อไปโดยเฉพาะความรู้อย่างที่อาจารย์เน้นย้ำนะครับนี่คือเรื่องของจังหวัดจัดการตนเองครับที่เป็นมุมมองของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่มาให้ความรู้กันตรงนี้แล้วก็มานำเสนอให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นไปด้วยกันได้มองเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับศาสตราจารย์ดรบรรเจิดสิงคเนติที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ในสัปดาห์หน้าช่วงเวลาเดียวกันนี้จะเป็นคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายท่านไหนเนี่ยมานำเสนอเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ติดตามทาง Bangkok TV ตรงนี้แหละครับวันนี้ผมยศพรพยุงสุวรรณพร้อมกับท่านอาจารย์บรรเจิดแล้วก็ทีมงานในรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ทุกคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ